สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราพบกับรายการตะลอนทัวร์พากินพาเที่ยวโดยดีเจสมอพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชม งานปริวัติกรรมที่วัดครุพรีหรือวัดสุคนธาวาส เขตอำเภอบ้านนาซาน ระหว่างเวียงซ่ากับนาซานพี่น้องครับวันนี้กาพาท่านผู้ชมมาชม งานปริวาสพระภิกษุสงฆ์นะครับยี่สิบกว่ารูปพร้อมกับพระข้าวกำบอกกำนะครับพี่น้องครับตลอดจนถึงนะครับ มีการตักบาตรในเช้านี้พี่น้องครับแล้วก็ประชาชนวันนี้มากนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีใครบ้างที่มาร่วมเราไปชมกันนะครับพี่น้องครับกับ งานปริวาสกรรม
ครับพี่น้องครับนี่ก็คือการเตรียมตักบาตร ตอนเช้า นะครับในงานปริวาสกรรมนาซาน ครับ
ครับพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศของงานก้าวปริวาสวัดสุคนธาวาสนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับกา ชาวบ้านนะครับก็ได้รวมโดยช่วยกันนะครับพร้อมทางองค์กรของหมู่บ้านนะครับของวัดสุคนธาวาสตำบลโพปีอำเภอนาซาน นะครับเตรียมข้าวปลาห่านนะครับไหว้สำหรับให้พระภิกษุสงฆ์บิณฑบาตกันในเช้าวันนี้นะครับพร้อมด้วยสาธุชน คุณทำบุญนะครับก็มารวมในพิธีวันนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือ ข้าวปลาอาหารทั้งหมดแล้วครับ นี่คือพี่น้องประชาชนนะครับที่ว่าทางเด็กนักเรียนนะครับพร้อมด้วยเมชี นะครับจากหลายๆวัดนะครับนี่คือหนึ่งสถานที่ที่ว่าพระข้าวปริวาสหรือที่พำนักหรือที่พักนะครับนี่คือลานธรรมพี่น้องครับ ชาวบ้านก็มากันเต็มหมดนะครับพี่น้องครับในสถานที่แห่งนี้ นะครับก็ถือว่าอาการข้าวปริวาสของนาซานนะครับพี่น้องครับ นี่คือที่พระหนัง นะครับหรือการรวมตัวของพระภิกษุสงฆ์หรือลานธรรมพี่น้องครับณตรงนี้ก็ หลายๆคนนะครับที่เข้ามาชมบรรยากาศก็จะเห็นนะครับในลานธรรมตรงนี้ พี่น้องครับ ส่วนนะครับนี่ก็คืออ่า เริ่มพิธีและกับพิธีแต่ว่า พระเริ่มจะบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการสร้างบุญของพี่น้องหลายๆคนในอำเภอนาซานและอำเภอบ้านซองเวียงสะใกล้เคียงนะครับหลายๆองค์ พระปีนี้ข้าปริวัติออกกำโดยกะยี่สิบกว่าองค์นะครับนี่คือพระปฐมเทศนานะครับพี่น้องครับมีการแสดงธรรมด้วย นะครับจากสำนักสงฆ์เข้าโคกนะครับพี่น้องครับ ซึ่ง นะครับ ในงานนะครับปริวาสกา อ่าพระภิกษุสงฆ์นะครับสามารถที่จะเลือกบิณฑบาตได้ตามใจ ชอบนะครับเพราะว่าถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นพิธีกรรมทางศาสนานะครับที่จัดขึ้นที่ วัดสุคนธาวาสสำหรับวันนี้พี่น้องครับอาหารหลากหลายมากมาย นะครับพร้อมด้วยแม่ชีพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะครับวันนี้คนแน่นขนาดจริงๆนะครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับวันนี้ก็มาถ่ายทำอ่าเทสถานที่ของวัด อ่าสุคนธาวาสหรือว่าวัดปูปรีพี่น้องครับ งานปริวาสกรรมก็ชมบรรยากาศในงานปริวาสกรรมหรือพระข้าวปฏิบัติ นะครับจำนวนเก้าวันพี่น้องครับก็ ในปีนี้สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามวัดต่างๆนะครับก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่ชัดเจนว่า ในแต่ละวัดจะมีพระเข้ารวมเท่าไรนะครับปีนี้ก็เกวัดสุคนธาวาสก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับถือว่าวันนี้พวกข่าวปริวาสกรรมพี่น้องครับเอาเลยครับวันนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับมีเรื่องราวดีๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับ อำเภอนาสารหรือในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราจะเป็นสื่อกลางที่จะแนะนำให้ผมและพี่น้องได้ตามรับชมสำหรับวันนี้ดีเจสมอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ